รับฟังรายงานจากท่านประธาน ก็รู้สึกว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ได้ส่งผล กระทบ ต่อระบบทั้งนี้ต้องเราต้องใจรัก ในการดำเนินชีวิต โดย การใจรักของพระพุทธ
เปิ้นอยู่เชียงใหม่ บัดเดี๋ยวนี้นะ เฮาอยู่นี่ ไอ้เจ้านี่เปิ้นด่าเต้นเนอะด่ากับหมู่เฮากูคนนี่นะ สักปะสักปัน เฮาได้ยินก่อ ตอนนั้นด่าจนตายคำตี เฮาเจ็บใจก่อ ดังนั้นคนด่าบ่มีความหมาย เพราะ เฮาบ่ได้ยิน ปัญหาของเขาคือหยัง พอบ่ได้ยินย่ำปอนะเอาโทรศัพท์มันว่าจะได้ค่าแน่ แน่โหหาเรื่องละ มันก็ ย่ำพอเด็กเอ๊ะมันพิมพ์ไปทางใดหามันว่าค่าทางใดหา ควาย แม่เจ็บใจก็ มันเจ็บเพราะ บ่ฮู้เรื่อง เผลอๆยิ้มใส่ ไอ้หยังเนี่ย What ไอ้หยังเนี่ย กลัวฝรั่งบ่เข้าใจ ไอ้บัฟฟาโล ควาย สมมตินะ บ่เข้าใจ